พระเอกได้รับโทรศัพท์ ส่วนนางเอกกำลังตกอยู่ในอันตราย เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น โปรดติดตามได้ใน Go Back Couple ย้อนวัยใจพบรัก นางเอกกำลังจะโดนหมอพักทำร้าย แต่นำกิวมาช่วยไว้ได้ทัน ส่วนพระเอกก็มาเจอซอยองที่สวนสาธารณะเพราะเธอหนีออกจากบ้าน ส่วนทางด้านนางเอกเมื่อนำกิวมาช่วยนางเอกก็จัดการด่าหมอพักซะเสร็จสรรพและสั่งสอนว่าอย่าทำพฤติกรรมแบบนี้สงสารพ่อแม่ที่สำคัญอย่ากดดันพนักงานขายด้วย หลังจากนั้นนางเอกก็ชวนนำกิวกลับนำกิวเดินมาส่งนางเอกถึงบ้าน และวันนี้นางเอกได้รู้ว่านำกิวชอบเธอขึ้นมาจริงๆ เธอเลยบอกให้นำกิวไปทำตามความฝัน คือไปเป็นครูประวัติศาสตร์ที่เก่งที่สุดในเกาหลีนำกิวแปลกใจมากว่านางเอกรู้ได้ยังไง นั่นคือความฝันของเขาและเขาไม่เคยบอกใครมาก่อน นางเอกบอกว่าเขาดูนำกิวจากลักษณะโหงวเฮ้งหน้าตา จากนั้นนางเอกก็เดินเข้าบ้านทันที ส่วนพระเอกก็พาซอยองมาหาอาหารรองท้อง และซอยองก็เล่าให้ฟังว่าสาเหตุอะไรที่เธอหนีออกจากบ้าน ก็เป็นเพราะพ่อแม่ของเธอจะให้แข่งขันวอลเลย์ พระเอกเลยแนะนำซอยองว่าให้พูดเหตุผลกับพ่อแม่ว่าทำไมเธอไม่อยากแข่งขันบัลเล่ต์จากนั้นพระเอกก็ถามว่าคืนนี้ซอยองจะนอนที่ไหน แล้วซอยองก็ชี้ไปโรงแรมม่านรูด หลังจากนั้นพระเอกก็ลากซอยองกลับบ้านขึ้นมาทันที แล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วความคิดของเด็กๆอาจจะสวนทางกับผู้ใหญ่เสมอ แต่ถ้าบอกด้วยเหตุผลเขาก็จะรับฟัง ไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอกที่ไม่ห่วงลูก อธิบายเหตุผลให้กับพ่อแม่ฟังนะ ทันใดนั้นพ่อซอยองก็มาเจอซอยองกับพระเอกพอดี พ่อของเธออยากให้เธอกลับบ้านและพูดกับเขาด้วยเหตุผลว่ามันเกิดอะไรขึ้น และเธอก็ตามพ่อกลับแต่โดยดีเมื่อซอยองตามพ่อกลับพระเอกก็เลยกลับบ้าน ทางด้านแจอูกับโบรึมก็มานั่งคุยกับโอป้าทั้งสี่คน ทั้งสี่คนไม่ใช่ใครที่ไหนอื่น นั่นคือพี่ชายของโบรึม คุยได้สักพักหนึ่งพี่ชายทั้งสี่คนของโบรึมก็ขอตัวกลับ จากนั้นแจอูก็มาส่งโบรึมที่หอพักหญิง โบรึมบอกกับแจอูว่าเธอเมมเบอร์เขาไว้ว่าเป็นเลขศูนย์นั่นหมายถึงรักไม่มีสิ้นสุด แจอูก็เขินไปสิ แจอูเลยถามว่าแล้วที่บอกว่าฉันง่ายล่ะ ง่ายนั่นเหรอ คือหน้าตาของนายไง แสดงออกทุกอารมณ์มันง่ายต่อการสังเกต ที่สำคัญฉันจูบนาย ฉันก็มีเหตุผลนะ แต่ถ้าว่าตอนนี้ฉันไม่รู้จะหาเหตุผลอะไรจูบนาย จากนั้นแจอูก็เลยจูบโบรึมซะเลย ความรักกลับมาหวานชื่นอีกครั้งหนึ่ง ในเช้าวันต่อมาแม่เข้ามาเรียกเธอไปมหาวิทยาลัย แต่ถ้าว่าเธอดูอาการเศร้าๆและแปลกไป แม่เลยออกมานอกห้องและปรึกษากับพ่อว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาว จากนั้นแม่เลยตัดสินใจคุยกับนางเอก แม่ถามว่าซอจินเป็นใคร นางเอกเลยตกใจว่าแม่รู้ได้ยังไง แม่เลยบอกว่าวันนั้นแม่เข้ามาในห้องเธอและได้ยินเธอละเมอชื่อซอจิน นางเอกเลยเปลี่ยนเรื่องคุยและชวนแม่ไปที่โรงอาบน้ำเธออยากถูหลังให้แม่ ทางด้านซอนซอเธอก็มาทำเรื่องพักเรียน และโบลืมก็ได้รู้ข่าวจากอาจารย์ว่าซอนซอพักการเรียน ทางด้านซอยองก็มาคุยกับพระเอกและขอบคุณพระเอกที่ทำให้เขาได้เปิดใจคุยกับพ่อแม่ และพ่อแม่ของเธอก็ยอมรับความคิดเห็นของเธอ และซอยองก็บอกกับพระเอกว่าเธอรู้ว่าพระเอกไม่ได้ชอบเธอ เพราะสายตาที่พระเอกมองเธอเป็นเหมือนพ่อมองลูก ด้วยความห่วงใยไม่ใช่ด้วยความรัก จากนั้นพระเอกก็กลับเข้ามาในห้องเรียนปรากฏว่าเห็นพี่ๆจับกลุ่มเมาส์มอยกันพระเอกเลยถามด็อกแจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ด็อกแจเลยบอกว่าไอแจอูเหรอ เมื่อวานเห็นมันด่าโบรึมอยู่ วันนี้มันเกิดอาการอะไรไม่รู้จูบโทรศัพท์ทั้งวันเลยว่ะ แต่ถ้าหมายถึงรุ่นพี่นู่นน่าจะไปเรียนสถาปัตย์มาเรียนทำไมวะวิศวโยธา วันนี้อาจารย์บอกว่าจะคืนความฝันทั้งหมดให้แก่พวกคุณ ความฝันที่พวกคุณเขียนว่าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าพวกคุณจะเป็นอะไรกัน และถามว่าใครจะเป็นตัวแทน present ว่า ยี่สิบ ปีข้างหน้าจะเป็นอะไร ประธานรุ่นวิศวกรรมโยธาก็ออกมา present ว่าผมจะเป็นสถาปนิกและจะจัดสรรผลงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมรายแรกของประเทศเกาหลี แต่ความจริงแล้วเมื่อ ยี่สิบ ปีข้างหน้าพระเอกเห็นประธานรุ่นว่าเป็นพนักงานขายประกัน จากนั้นอาจารย์ก็แจกชีตคืนทุกคนที่ทุกคนเขียนว่าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าจะเป็นอะไร พระเอกเปิดมันดูความฝันของพระเอกก็คืออีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเขาจะเป็นผู้กำกับบทภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าของเขาที่เขาเจอมาเขาเป็นพนักงานขาย เขาเลยบอกกับตัวเองว่าชีวิตมันไม่แน่นอนทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง จนบางครั้งเขาเผลอลืมทำความฝันของเขาตกหล่นหายไป ทางด้านนางเอกกับแม่ของเธอเมื่ออาบน้ำเสร็จแม่เธอเห็นหัวเธอเปียกอยู่แม่เธอเลยไดผมให้ จากนั้นคนดูแลร้านก็ถามว่าลูกสาวล่ะคะเรียนที่ไหน แม่นางเอกเลยบอกว่าเรียนที่มอฮันกุ เธอเลยบอกว่าลูกสาวของเธอก็เหมือนกัน จากนั้นแม่และนางเอกก็เดินมาที่หน้าร้าน และเห็นคุณแม่กำลังเข็นลูกมาที่โรงอาบน้ำแม่ของนางเอกบอกว่าตอนเด็กๆนางเอกน่ารักมากเลย นางเอกก็เลยบอกแม่ไปว่าถ้าหนูมีลูกลูกหนูก็น่ารักเหมือนหนูค่ะ ในวันที่ซอจินคลอดก็มีแต่ครอบครัวพระเอกที่มาอวยพร ส่วนแม่ของเธอได้จากโลกนี้ไปแล้ว เธอจึงขอบคุณแม่ที่รักเธอและทนลำบากเพื่อเธอ ส่วนทางด้านโบรึมก็โทรหาแจอูให้แจอูไปช่วยตามซอนซอกับเธอหน่อย พระเอกมาได้ยินแล้วก็บอกว่าใช่สินะช่วงนี้แหละซอนซอหายไป แจอูก็เลยงงว่าพระเอกรู้ได้ยังไงทั้งๆที่เขายังไม่ได้บอกขณะนั้นเองด็อกแจก็วิ่งลงมา แล้วบอกว่ายายซอนซอทำกระเป๋าสตางค์เขาขาดตอนนั้นที่เมาเขาจะต้องรีบไปขโมยเงินพ่อ และซื้อกระเป๋าตังค์ใหม่เพราะนั่นเป็นกระเป๋าตังค์พ่อ หลังจากนั้นพระเอกแจอูนางเอกและโบรึมก็มานั่งคุยกันเพื่อที่จะตามหาซอนซอ โบรึมบอกว่าซอนซอทิ้งของไว้ให้ฉันกับเธอ นั่นคือตุ๊กตารองแก้วน้ำเย็บจากมือซอนซอ พระเอกเลยเสนอความคิดว่าให้ทุกคนเริ่มหาซะตั้งแต่ตอนนี้อย่าปล่อยเวลาให้เนิ่นนาน จากนั้นพระเอกก็มาส่งนางเอก และพระเอกก็ถามว่าเมื่อวานกลับถึงบ้านกี่โมงเป็นยังไงบ้าง นางเอกจะบอกกับพระเอกว่าหมอพักทำร้ายเธอ แต่เธอก็ต้องเปลี่ยนใจ แล้วเธอก็บอกกับพระเอกว่าวันนั้นฉันโทรไปหานายหลายสาย วันนั้นที่ฉันต้องการนาย แต่นายก็ไม่กลับอยู่ตรงนั้น พระเอกเลยคิดถึงตอนที่นางเอกโทรไปหาเขา แต่เขาไม่ว่างต้องต้อนรับลูกค้า และเป็นวันที่แม่ของนางเอกสิ้นใจและไม่ได้เจอหน้าของนางเอก หลังจากที่ส่งนางเอกเข้าบ้านเสร็จ พระเอกก็หันมาเจอแม่ของนางเอกที่เพิ่งกลับมา และแม่ของนางเอกก็นึกขึ้นมาได้ว่านางเอกสั่งว่าไม่ให้ยุ่งกับผู้ชายคนนี้ พร้อมกับถามว่าชื่อซอจินหรือเปล่า พระเอกสตันไปสามวิ เพราะซอจินทำให้ลูกสาวของเธอถึงกับละเมอร้องไห้ แล้วก็บอกกับแม่ของนางเอกว่าผมชื่อชเวมันโดครับ ส่วนเจ้าด็อกแจตัวแสบนั้นน่ะหรอ ก็แอบมาขโมยเงินพ่อที่ร้านอาหารของพ่อไง ในขณะที่ด็อกแจกำลังไขตู้เซฟอยู่นั้นพ่อก็จับได้ด็อกแจเลยวิ่งหางจุกตูดไปที่ห้องครัวและไปพบกับซอนซอ ซอนซอก็ตกใจว่าที่นี่คือร้านของพ่อด็อกแจ ในจังหวะนั้นด็อกแจก็ได้ล็อกประตู และซอนซอเธอก็ขอร้องด็อกแจไม่ให้บอกกับเพื่อนๆว่าเธอทำงานอยู่ที่นี่ เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งพ่อของด็อกแจก็ไขประตูออกมาได้ที่เหลือพ่อก็ลากด็อกแจไปสิไม่อยากคิดสภาพเลยว่าจะเป็นยังไง ต่อมานางเอกโบรึมและแจอูก็มานั่งคุยกันเรื่องซอนซอว่าจะตามหากันยังไง โบรึมได้โทรไปหาทางบ้านของซอนซอจึงได้รู้ความจริงว่าพ่อของซอนซอเอาเงินไปทำธุรกิจกับเพื่อนแต่ไม่ประสบความสำเร็จรวมถึงพ่อของซอนซอได้รับบาดเจ็บ ส่วนแม่ของซอนซอก็ต้องมานั่งเป็นพนักงานทำความสะอาดโรงอาบน้ำแต่ส่วนด็อกแจแหละสิ เจ้านี่มีพิรุธบอกว่าซอนซออาจจะไม่ลำบากอะไรก็ได้ไม่ต้องเดือดร้อนหรอกทั้งสามก็เลยพุ่งเป้าไปที่ด็อกแจ ในที่สุดด็อกแจตัวแสบก็บอกความจริง โบรึมและนางเอกไปเจอซอนซอที่ร้านอาหารพ่อของด็อกแจ และนางเอกก็โทรบอกแม่ซอนซอให้มาที่นี่ด้วย แม่บอกว่าไม่อยากให้ซอนซอทำงานหนัก อยากให้ซอนซอเรียน ถึงแม้ธุรกิจจะล้ม แต่ความเป็นแม่กับพ่อก็ไม่ได้ล้ม และที่ซอนซอออกมาก็เพื่อจะช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อกับแม่ ครั้งนี้ซอนซอก็ได้ปรับความเข้าใจกับแม่ ส่วนทางด้านพระเอกก็มานั่งมองลูกพีชสองลูกที่แม่ของนางเอกให้ แม่เธอบอกว่าลูกพีชเป็นผลไม้ที่นางเอกชอบมากที่สุด พระเอกเลยนั่งคิดทบทวนวันนั้นที่เราอยู่กันเป็นครอบครัว แม่ของนางเอกโทรมาแล้วบอกว่าต้องการผลไม้อะไร นางเอกบอกว่าเอาทุกอย่างยกเว้นลูกพีช พระเอกเลยเข้าใจความรู้สึกของนางเอกว่าทั้งๆที่เป็นผลไม้โปรดของเธอ แต่เธอก็ไม่กล้าสั่ง เพราะเธอรู้ว่าเขาแพ้ลูกพีช นั่นยิ่งทำให้พระเอกได้กระจ่างใจยิ่งขึ้นว่านางเอกรักเขา และพระเอกก็มาที่หน้าบ้านเพื่อ ที่จะดักรอนางเอก ทันใดนั้นเขาก็เห็นนางเอก แต่เขาไม่กล้าที่จะพูดและทักทายนางเอกเลย ปล่อยให้เธอเข้าบ้านไป เพราะพระเอกรู้ดีว่าเขาได้ทำอะไรผิดหลาย ๆ อย่างต่อนางเอก บางครั้งการแต่งงานก็ทำให้เราลืมตัวว่าเราถูกต้องเสมอ และเป็นผู้เสียสละแต่ฝ่ายเดียว ในเช้าวันต่อมาพระเอกลืมตาขึ้นก็ต้องตกใจว่าที่นี่มันที่ไหน ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงนางเอกเรียกให้เขาไปทำงาน เขารีบวิ่งมาหานางเอกและกอดนางเอกเสียยกใหญ่ รวมถึงถามนางเอกว่านางเอกกลับมาแล้วใช่ไหม และเขารู้แล้วว่าอย่าใช้เวลาให้มันสุรุ่ยสุร่ายในทุกๆความสัมพันธ์ แต่จงทำให้มันดีในทุกช่วงเวลาของความสัมพันธ์ และ อี พี ที่แปดก็จบลง และจู่ๆนางเอกก็หายไป ทันใดนั้นพระเอกรีบตามหานางเอกไปทั่ว และก็มีเสียงเรียกจากแม่ของพระเอกชเวมันโดตื่นได้แล้วไปมหาวิทยาลัย ทางด้านนางเอกก็กำลังเตรียมตัวไปมหาวิทยาลัยเหมือนกัน พร้อมกับบอกแม่ว่าเสาร์อาทิตย์นี้เราไปขึ้นภูเขากัน แม่ของเธอรู้สึกว่าเธอเปลี่ยนแปลงไป ทันใดนั้นพ่อเธอก็วางหนังสือพิมพ์พร้อมกับพบว่าวัยรุ่นยี่สิบกว่าจะเริ่มคิดฆ่าตัวตายเพราะความเครียด จากนั้นแม่ของเธอจึงรีบวิ่งเข้าไปในห้องผลปรากฏว่าแม่ไปค้นเจอการ์ดที่นางเอกเขียนถึงแม่ ทันใดนั้นพี่สาวของนางเอกก็เดินเข้ามา แล้วบอกกับแม่ว่าคนฆ่าตัวตายที่ไหนจะเขียนการ์ดที่มหาวิทยาลัยพระเอกได้เจอคิมเยรินและเธอก็ชวนเขาขึ้นรถ จากนั้นเธอก็ขอบคุณเขาเรื่องหมอพักตอนลงรถเธอยังบอกอีกว่าต่อไปไม่ต้องเรียกฉันว่ารุ่นพี่ก็ได้ แล้วเธอก็ถามพระเอกว่ามีแฟนแล้วหรือยัง พระเอกตอบว่ายังไม่มี และเขาก็คิดไปว่าถ้าเขาได้เป็นประธานชเวก็คงดีนะ แต่คิดดูอีกทีไม่ดีกว่าแล้วกัน นางเอกเดินมาเห็นพระเอกพอดี แต่พระเอกก็หลบหน้าเธอ หลังจากนั้นเธอเลยเดินไปที่โรงอาหาร พบว่านักศึกษาสาวกำลังโดนมนุษย์ป้าวีนอยู่ เพราะนักศึกษาสาวคนนั้นทำเสื้อของมนุษย์ป้าเลอะเทอะ เธอจึงตัดสินใจเข้าไปช่วยนักศึกษา ขอโทษและก็บอกไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าป้าก็ไม่ยอมพร้อมกับวีนขึ้นเรื่อยๆ นางเอกก็เลยจัดให้มนุษย์อย่างป้าเนี่ยอายุเยอะแล้วนะคะ รวมถึงถ้าป้ารักลูก ป้าควรให้เกียรติลูกป้าด้วยนะคะ ไม่ควรที่จะมาทำแบบนี้ พระจะลงโทษป้าอย่างหนักเลยนะคะ ทันใดนั้นคุณป้ากำลังจะลงมือกับนางเอก แต่ว่านำกิวได้เข้ามาช่วยไว้ และทำให้นางเอกรู้ว่าผู้หญิงคนนี้คือแม่ของนำกิวนำกิวก็พาแม่ของเขาออกไป หลังจากที่ทุกคนเรียนเสร็จสภานักศึกษาตัวแทนได้ออกมาพูดว่า วันนี้จะให้นักศึกษาทุกคนลงรายชื่อเพื่อขับไล่อธิการบดีออก เรื่องที่ค่าอาหารแพงขึ้นอย่างมาก นางเอกเห็นนำกิวกำลังจะลงชื่อ นางเอกเลยไปดึงกระดาษจากนำกิวออกมา ถามนำกิวว่าแน่ใจเหรอที่จะลงชื่อบวกกับว่า เธอขอโทษเรื่องเมื่อเย็นที่เธอไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นแม่ของนำกิว แต่นำกิวก็ไม่ได้พูดอะไร พร้อมลงชื่อขับไล่อธิการบดี หลังจากเลิกเรียนพระเอกและเพื่อนๆก็มาคุยกันที่ห้อง พระเอกเลยถามเพื่อนๆว่าถ้าเกิดย้อนเวลากลับมาได้ในวัยที่ ยี่สิบ พวกแกจะทำอะไรกัน โดยเฉพาะผู้หญิงแจอูและด็อกแจบอกว่าไม่รู้ไปถามคนย้อนเวลากลับมาสิ ทันใดนั้นก็มีเพื่อนปีหนึ่งมาเคาะประตูว่าเห็นโปสเตอร์ชมรมชวนเที่ยวของเขาไหม แจอูกับด็อกแจบอกว่าไม่เห็นใครจะไปทำร้ายและดึงโปสเตอร์มาล่ะ จากนั้นเพื่อนก็จากไป และพระเอกของเราก็ดันไปเห็นโปสเตอร์ที่อยู่บนโต๊ะ แต่มีสมุดทับเอาไว้ มันคือโปสเตอร์ชวนเที่ยว หลังจากนั้นพระเอกก็ปิ๊งไอเดียเลยว่าเราต้องจัดทริปเที่ยว และวันนี้นางเอกก็เตรียมตัวไปกับแม่ขึ้นภูเขา แม่ช้าเธอเลยออกมารอก่อน แต่ทว่ารถตู้ของพระเอกก็ลักพาตัวของนางเอกขึ้นมา นางเอกขึ้นมาได้ก็โวยวายอย่างหนัก จนเพื่อนๆขอร้องว่าให้ไปเที่ยวด้วยกันเถอะนานๆได้ไปเที่ยวกันที นางเอกก็เลยตกลงและโทรบอกแม่ของเธอ แม่ของนางเอกออกมาไม่เจอนางเอกเลยชวนพ่อของนางเอกไปแทน เวลาผ่านไปทางฝั่งพระเอกและนางเอกรวมถึงแก๊งเพื่อนๆก็เริ่มหิวข้าวกันแล้ว พระเอกก็พยายามหาอุโมงค์ที่จะลอดผ่านไปอีกถนนหนึ่ง แต่พระเอกลืมไปหรือเปล่าว่านี่มันปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ใช่ปี สองพันสี่ ด้วยผลโหวตจากเพื่อนๆ พระเอกเลยแวะข้างทาง และก็จัดปิกนิกตรงนั้นเสียเลย คืนนี้ทั้งแก๊งมีความสุขกันมากมาย จนกระทั่งโบรึมและแจอูได้ร้องเพลงรัก ซึ่งเพลงนี้ที่พวกเขาร้องในงานแต่งของพระเอกกับนางเอกทำให้ทั้งคู่คิดถึงงานแต่งเช้าวันต่อมาทั้งแก๊งก็โดนปลุกด้วยคนงานก่อสร้างทั้งหมดว่าให้ออกไปจากไซต์งาน จากนั้นพระเอกก็ขับรถต่อไป แต่ตอนนั้นเองซอนซอได้ส่งข้อความหานัมกิว แม่เลี้ยงของนัมกิวเดินมาหานัมกิวเพื่อจะถามเรื่องพ่อของเขา แต่นัมกิวก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขาเอาตัวรอดของเขาเองได้ จากนั้นนัมกิวก็เดินออกจากบ้าน แม่เลี้ยงของเขาก็มาส่งที่หน้าบ้าน ในขณะที่นัมกิวกำลังขับรถออกไปก็เจอกับแม่ที่เดินสวนมา เพื่อที่จะหาเรื่องแม่เลี้ยงนัมกิวเลยไปลากแม่ขึ้นรถ แม่บอกว่าทำไมนัมกิวห้ามจะได้ตบผู้หญิงคนนั้นสักที แล้ววันนี้แม่เอาของขวัญมาให้ แต่นัมกิวบอกว่าให้ลงไปจากรถเขาได้แล้ว เมื่อได้ของขวัญนัมกิวก็แกะออกมา มันเป็นปากกาที่แถมมาจากโรงแรม แต่ทันใดนั้นข้อความทางมือถือก็เข้ามา ซอยองเป็นคนส่งข้อความมา ส่วนทางด้านพระเอกและแก๊งของเพื่อนเมื่อถึงทะเลปุ๊บก็เล่นน้ำปั๊บอย่างมีความสุข หลังจากเล่นสนุกเสร็จก็มาล้างตัวด้วยสายยาง คราวนี้พระเอกนึกคึ้มยังไงไม่รู้ เอาสายยางไปฉีดนางเอก นางเอกก็เกิดอารมณ์โมโหเดือดเลยคว้าสายยางมาฉีดใส่พระเอกและเพื่อนๆ ส่วนพ่อแม่ของนางเอกก็มานั่งรอคิวเพื่อที่จะกรอกน้ำ แต่เท่าว่าก็มีคนแซงคิวตาลุงแก่ๆคนหนึ่งไม่ใช่ใครอื่นเลย นั่นก็คือพ่อของพระเอก แม่ของนางเอกก็เลยต่อว่า ถ้าฉันได้ลูกชายคุณเป็นลูกเขยนะฉันฆ่าตัวตายดีกว่าส่วนพ่อของพระเอกก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันตอบกลับไปว่าถ้าได้ลูกสาวบ้านเนี้ยเป็นสะใภ้เขาก็อยากฆ่าตัวตายเหมือนกันจากนั้นทั้งสองครอบครัวก็เกิดศึกปะทะสาดน้ำใส่กันส่วนพระเอกนางเอกและผองเพื่อนเมื่อเล่นน้ำทะเลกันเสร็จท้องก็เริ่มร้องทีนี้เราก็เริ่มหาร้านอาหารแต่ทันใดนั้นนำกิวก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อนๆต่างตกใจว่าใครเป็นคนบอกนำกิวให้มาที่นี่และชี้เป้าไปที่ทางนางเอกแต่นางเอกบอกว่าไม่ใช่เธอซอนซอกลับเป็นคนรับว่าฉันเองที่โต๊ะทานอาหารพระเอกย่างหอยให้ทุกคนหอยตัวใหญ่ๆวางลงบนจานแต่ของนำกิวได้ตัวเล็กกระติ้วเดียวและทันใดนั้นนางเอกก็ทำเบียร์หกใส่เสื้อโบรึมเลยยื่นข้อเสนอว่าให้ใส่เสื้อคู่ของเขาสิเขาทำมาเยอะเพราะถ้าใส่แบบนี้จะเหม็นกลิ่นเบียร์นางเอกเลยขอโบรึมใส่แต่นำกิวก็หัวฉลาดแล้วบอกว่ามีเสื้อไหมฉันใส่เสื้อทหารเนี่ยรู้สึกอึดอัดแจอูเลยเอาเสื้อของเขาอีกตัวหนึ่งให้เป็นเสื้อคู่เหมือนกันแต่ว่าพระเอกกลับดึงจะใส่เองทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาผลปรากฏว่าคนที่ใส่เสื้อคู่ก็คือพระเอกกับนำกิวส่วนนางเอกนั้นใส่เสื้อของพระเอกหลังจากที่กลับมาจากร้านอาหารเพื่อนๆก็มากินเหล้าต่อด็อกแจบอกซอนซอว่านี่เธอเมาแล้วอ่ะเธออย่ายุ่งกับของของฉันนะในเวลาต่อมานำกิวได้ออกมาถามเพื่อนๆของนางเอกว่าเห็นนางเอกไหมเขาก็เลยบอกว่านางเอกออกไปเดินเล่นอยู่ข้างนอกนำกิวเลยออกไปหานางเอกจนกระทั่งพบนำกิวเลยบอกว่าออกไปเดินเล่นกันอีกสักรอบไหมหลังจากนั้นนางเอกบอกว่าไปทางนี้ดีกว่าแล้วก็ไปเจอหิ่งห้อยและนำกิวก็พานางเอกไปที่สะพานเพื่อที่จะดูหิ่งห้อยให้ชัดๆรวมถึงอากาศตอนกลางคืนก็เริ่มหนาว นำกิวจึงถอดเสื้อให้กับนางเอกและดึงเธอเข้ามากอดส่วนพระเอกคิดว่าจะเซอร์ไพรส์นางเอกซะหน่อยแต่กลับเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าเพราะพระเอกเห็นนำกิวกอดอยู่กับนางเอกทั้งที่จริงแล้วที่แห่งนี้พระเอกเคยพานางเอกมาแล้วครั้งหนึ่งเพื่อสารภาพรักกับนางเอกในเวลาต่อมานำกิวพระเอกและนางเอกนั่งกินเหล้าอยู่ที่พักนางเอกกินโซจูเมาได้ที่หน้าเกือบทิ่มแต่ถ้าว่าพระเอกและนำกิวเอามือมาลองไว้และในเวลาต่อมาถึงเวลานอนนำกิวเปิดประตูเข้ามาเห็นด็อกแจนอนอยู่ข้างๆนางเอกเลยผลักด็อกแจให้ไปติดอีกฝั่งหนึ่งและเขานอนที่แทนแต่ถ้าว่าพระเอกก็ตามมาและพยายามดันนำกิวออกไปแต่ก็ไม่สำเร็จเขาเลยเลือกไปนอนอีกฝั่งหนึ่งจังหวะนั้นนางเอกหันหน้าไปทางพระเอกพอดีเธอลืมตาขึ้นพบว่าเป็นพระเอกเธอก็เลยพลิกตัวไปอีกฟากหนึ่งหันไปทางนำกิวและนำกิวก็ชูกำปั้นขึ้นบอกว่ายกนี้เขาคือผู้ชนะส่วนพระเอกก็เศร้าไปสิแต่ว่าแค้นนี้ต้องมีชำระคราวนี้แหละพระเอกจะแก้เกมยังไงนั้นโปรดติดตามใน อี พี หน้านะคะ